สภาวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรีสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองจันทบุรีนะครับ ก็ ในวันนี้ครับก็มีการ จัดการแข่งขันนะครับว่าวดุยดุย ของจังหวัดจันทบุรีขึ้น ซึ่งทางสภาวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรีก็ได้ร่วมกันที่จะส่งเสริมนะครับ สนับสนุนให้กับภูมิปัญญามรดกภูมิปัญญาของจังหวัดจันทบุรีโดยเฉพาะนะครับการแข่งขันว่าวดุยดุยนั้นได้ไปติด เป็นมรดกภูมิปัญญาแห่งชาติ ที่จะต้องอนุรักษ์และสืบสาน สืบทอดกันต่อไป วันนี้ก็อยากจะให้ท่านได้ชมนะครับว่าภูมิปัญญานั้นเป็นงานฝีมือจริงๆ ของชาวจังหวัดจันทบุรีที่ลูกหลานของชาวจังหวัดจันทบุรีที่จะได้สืบทอดกันต่อไปครับวันนี้ก็จะมีการทำตัวว่าวนะครับโดยภูมิปัญญานี้นะครับมันก็ต้องทำด้วยมือทั้งหมด มันจะไม่มีเทคโนโลยีเลยและในส่วนของอูฐนะครับ ที่ยังทำมาเนี่ยจะต้อง เลือกนะครับ หวายชั้นดีที่จะมามันเปราะนะครับเปราะมาก ที่จะทำให้เสียงนั้นมี5เสียงด้วยกัน ที่ขึ้นมาอยู่บนท้องฟ้านี่สามารถที่จะมีเสียงกังวาน มีทั้งหมด5เสียงนะครับ5คีย์ฉะนั้น นะครับในการทำ มันก็จะต้องเลือกหวายนะครับที่ชั้นดีจริงๆที่ มันกรอบ ถ้าเกิดว่าถ้าไม่มีฝีมือจริงๆนะครับในการทำ ด้วยมือ มันจะทำให้แตกหักได้ง่ายฉะนั้นวันนี้นะครับก็ ทางชมรม รักเสียงอูฐว่าวดุยดุยจังหวัดจันทบุรีก็มาสาธิตในการทำ และในวันนี้ก็มีการสาธิตและการแข่งขันนะครับ ซึ่งมรดกภูมิปัญญาแห่งชาตินี้ได้จัดเป็น การแข่งขันว่าวดุยดุย ประจำจังหวัดจันทบุรีนะครับทุกๆปีในเดือนธันวาคม ก็อยากจะให้มาร่วมกันนะครับมาสืบสานกันหนูๆน้องๆเด็กๆต่างๆก็จะได้เรียนรู้นะครับในการ เล่นว่าวซึ่งมีมาตั้งแต่สมัย ตั้งแต่รัชกาลที่5นะครับหลายๆรัชกาลนะครับใน กรุงรัตนโกสินทร์ก็มีการเล่นว่าวกันอยู่ตลอดเวลานะครับในนี้เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์นะครับ ศาสตร์ก็คือสามารถที่จะขึ้นมาอยู่บนท้องฟ้าพยากรณ์อากาศได้ว่าปีนั้นนะครับพืชพันธุ์ธัญญาหารจะดีผลหมากรากไม้จะดีน้ำจะดีนะครับก็คือขึ้นไปแล้ว3 วัน 3 คืนไม่ตกเลยแต่ถ้าเกิดว่าถ้าตกภายในคืนเดียว ก็จะทำให้พยากรณ์อากาศได้นะครับในยุค ก่อนนั้น จะเห็นได้ว่าถ้าตกในคืนเดียวก็จะ ฝนฟ้าจะไม่ค่อยดีน้ำจะไม่ค่อยดีนะครับ นี่แหละครับมันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์เป็นภูมิปัญญา ของจังหวัดจันทบุรีจริงๆนะครับ
นะปกตินะแต่วันนี้เรามาสาธิตนะครับนะสำหรับอูฐเนี่ยก็จะทำจากหวายนะครับต้องหวายดีๆด้วยนะครับนะฮะ หวายบางอันเนี่ยมันจะเป็นคลี่หวายนะครับนะก็ต้องเลือกหวายที่มีคุณภาพ
ผม พลเทพปิยโคประธานชมรมรักเสียงอูดว่าวดุยดุย ผมก็ขอขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะครับที่ท่านเอื้อเฟื้อได้ส่งรอง ผู้ว่ามาเป็นประธานเปิดในพิธีนะครับแล้วก็ท่าน ทางวัฒนธรรมจังหวัดนะครับที่เห็นคุณค่าของการสืบสานมรดกตรงนี้แล้วได้สนับสนุนโครงการตรงนี้ให้เกิดในวันนี้นะครับ ชุมชนของตำบลพระพานี่นะครับเราจะมีการ สืบสาน การ เล่นว่าวนะครับเป็นทุกปีนะครับเพื่อจะให้การเล่นว่าวตรงนี้ครับไม่ให้มันสูญหายไป จาก พระพาเรานะครับของตำบลพระพาเราซึ่งชุมชนนะครับก็มีส่วนร่วมกับเราเหมือนกันนะครับที่ว่า ชุมชนมีส่วนได้กับเราก็คือมีการขายของว่าว ขายอูฐว่าวนะครับจากพื้นที่ต่างๆชุมชน ก็มี ส่วนได้กับ การที่เราได้สืบสานประเพณีนี้คือ มีการได้เหลาว่าวขายทำอูฐขายครับ เขาว่ามีคนก็สนใจสั่งซื้อมาเยอะเหมือนกันนะครับทั้ง ต่างจังหวัดอะไรเนี่ยครับเขาก็ ติดต่อมา ซื้อกันนะครับชุมชนก็มีส่วนได้ตรงนี้นะครับ แล้วการจัดงานในแต่ละครั้งที่เราจัดมาเป็นเวลา 17 ครั้งนี้คือปีที่ 17 นะครับ ถึงปีนี้ไม่ได้มีการแข่งขันเพราะเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับเราจึงมี การจัดแค่งานสาธิตรูปแบบของการแข่งขันครับ ซึ่งการแข่งขันว่าวที่เราทำมาเราก็ขอขอบคุณเทศบาลตำบลพระพานะครับที่ให้การสนับสนุนเราตลอดมาครับคือ ทางชุมชนเรานะครับได้ช่วยกันนะครับอนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาตรงนี้นะครับให้อยู่คู่ของตำบลพระพา ให้จากรุ่นสู่รุ่นนะครับเรามีการ สอนเด็กทุกปีนะครับเพื่อให้รู้จักการทำว่าวทำอูฐว่าวดุยๆนะครับ คือชาวตำบลพระพาเนี่ย ที่ได้รับมรดกภูมิปัญญามาตรงนี้เขามีความภูมิใจกันมากเขาจึงหวงแหนและไม่ให้มันหายไปครับ
เรามาฟังกันนะฮะสดๆเลยนะครับว่าเสียงว่าวดุยดุยนี่เป็นยังไงนะครับ นะครับเสียงที่เราได้ยินเนี่ยนะครับก็คือเสียงที่ลมกระทบกับอูฐนะครับอูฐเนี่ยเราจะติดบนว่าวนะปกตินะครับแต่วันนี้เรามาสาธิตลมบนเนี่ยนะครับลมบนนะที่เราเห็นว่าวขึ้นอยู่เนี่ยนะครับนะฮะ ยิ่งลมมากเท่าไรนะเสียงก็จะเปลี่ยนนะมากไปเรื่อยๆ